ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต1โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท ตั้งอยู่เลขที่ 198 หมู่ 5 ตำบลแหลมสอม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 90 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางพนารัตน์มิ่งมาก โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท ได้เข้าดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว 1.2 สถานศึกษาจัดประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท 2. มาตรการด้านค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทาส 3. มาตรการด้านรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียนสดใสหัวใจสีขาวโดยใช้รูปแบบ Seven Model ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรม ยาเสพติดเป็นปัญหาวิกฤตสำคัญของประชาคมโลก มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ การเมือง เศรษฐกิจ และสังคม รัฐบาลจึงได้กำหนดนโยบายเร่งด่วน เพื่อแก้ปัญหา โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท ได้ตระหนักถึงความสำคัญที่จะต้องร่วมมือกันในการส่งเสริม สนับสนุน และหาแนวทางให้นักเรียนปลอดภัย ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ จึงได้จัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขภายใต้โมเดล รูปแบบ Seven Model โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย ให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน 2. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด มีทักษะและวิธีการป้องกันให้ห่างไกลจากยาเสพติด 3. เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนส่งเสริม กระบวนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขของโรงเรียนให้เข้มแข็งต่อเนื่องและยั่งยืน ขั้นตอนการดำเนินงาน โดยใช้วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นักเรียนสดใสหัวใจสีขาว โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการทำงาน Seven Model ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ประยุกต์ขึ้น โดยใช้วงจร PDCA เป็นกิจกรรมพื้นฐานในการพัฒนาประสิทธิภาพและคุณภาพของการดำเนินงาน รางวัลที่ได้รับ รางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน ปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาท ของผู้บริหารสถานศึกษา ของครูผู้รับผิดชอบโครงการ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2567
เกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเจ็ดบาทขอขอบคุณค่ะ